มาดูกันฮะจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหม คือระบบจำนวนเนี่ย ที่เราเรียนอยู่ในขณะนี้นะ ฮะระบบจำนวนเนาะ ที่เราเรียนเนี่ยเราจะเรียนสองขาครับ ก็คือ จำนวนจริง นะฮะอ้าวไม่ใช่จำจริงนะ จำนวน จริงอีกขาหนึ่งคือจำนวน จินตภาพ นะครับ ในจำนวนจริงเนี่ย มันก็แบ่งออกเป็นจำนวน อะไรนะตรรกยะ อะตรรกยะก็ได้อะ ตรรกยะ กับตรรกยะ คุ้นๆไหมเรียนยัง
คุณ
จำนวนตรรกยะก็แบ่งเป็น จำนวน อะไรนะ เศษส่วนใช่ป่ะ ทศนิยมใช่ไหม จำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็แบ่งออกเป็น เต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ อะไรประมาณนี้ ถูกไหมถูกไหมถูกไหม ที่ผ่านมาตั้งแต่ ประถมคือประถมเขาไม่พูดหรอกประถมมันเรียนอยู่แถวๆเนี้ย มันเรียนอยู่แถวๆเนี้ยจำนวนเต็ม <laughs> ถือว่าเรียนอยู่แถวๆเนี้ยจำนวนเต็มแป๊บหนึ่งก็มาเรียนเศษส่วนตอนประมาณป .6 ใช่ไหม พอขึ้นม.1 เนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่ามันมีตรรกยะกับอตรรกยะนะ ตัวอย่างของอตรรกยะคืออะไรนะ
จำนวนอตรรกยะ
ตัวอย่าง
ว่าคือมันคือจำนวนที่แบบ หาค่าเป๊ะๆไม่ได้
ค่าพายถูกป่ะ ค่าประมาณ 22/7 หรือ 3.141659 อะไรเงี้ยก็ว่าไปเนี่ย มันไม่เป๊ะใช่ป่ะคือมันไม่รู้ว่าตัวท้ายคืออะไรนะฮะอตรรกยะทั้งแผงเนี่ยเรียกว่าจำนวนจริงพอพูดถึงจำนวนจริงปุ๊บเราก็นึกได้ว่าเฮ้ยมันต้องวาดเป็นเส้นจำนวนได้ศูนย์อยู่นี่ใช่ป่ะไปซ้ายไปขวาใช่ไหม ก็เป็นช่วงนะจำได้ไหมช่วงเรื่องสมการเรื่องอสมการ คุ้นไหม นี่คือสิ่งที่เรียนตอนม.3 นะครับ ช่วงม.3 ม.4 มันเรียนฟากนี้ฟากเดียวเลย เรียนฟากซ้ายฟากเดียว นะครับ พอขึ้นม.5 ปุ๊บเนี่ย มันเริ่มเรียนข้างขวาคือจำนวนจินตภาพก็คือที่น้องบอกเมื่อกี้คือค่า i ค่า i ค่า i มีค่าเท่ากับ root -1 โหเขียน root น่าเกลียดทำไม มีค่าเท่ากับ root -1 ถูกไหมฮะ แล้วทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าระบบจำนวนที่เขียนไม่ครบต้องเขียนว่าระบบจำนวนเชิงซ้อน จบ ดังนั้นบทนี้ที่เราเรียนเนี่ยจำนวนเชิงซ้อนน่ะมันคือเรียนโลกของจำนวน ทั้งหมดครบโลกละ เฉพาะระบบจำนวนนี้นะ ถ้าเกิดว่าน้องไปเรียนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมันอาจจะมีระบบจำนวนอื่น ที่เรายังไม่รู้ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปเรียนเพิ่มนึกออกป่ะ แต่โดยทั่วไปนะตอนนี้มันมีแค่นี้แหละระบบจำนวนเชิงซ้อน นะครับ ทีนี้ มาโฟกัสที่จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยหรือว่าจำนวนจินตภาพเนี่ยมันคือค่า i เนี่ยมันมีวิธีการแสดงรูปแบบมันได้หลายแบบเลยคือเมื่อก่อนเราบอกว่าถ้าเกิดข้างในรูทติดลบเนี่ยอย่างเงี้ยรูทลบหนึ่งเนี่ย เราจะบอกว่าไม่นิยามถูกป่ะ จำได้ไหม หรือว่าจะบอกว่าหาค่าไม่ได้หรือว่าที่เราบอกว่าไม่นิยามหรือว่าหาค่าไม่ได้เนี่ยมันคือไม่นิยามและหาค่าไม่ได้ในฝั่งของจำนวนจริงฮะ ต่อไปนี้ หลังจากที่เราเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะครับข้างในรูทติดลบเนี่ยเราต้องบอกแล้วว่าหาค่าได้แต่ค่าจะติดอะไร จินตภาพก็คือจำนวนเชิงซ้อนจะมีส่วนจริง เชิงซ้อนนะ เชิงซ้อน จะเท่ากับส่วนจริง ส่วนจริงก็คือจำนวนจริงนะครับ บวกส่วนจินตภาพครับ โอเคไหม โหลายมือพี่ไม่ได้เขียนหนังสือมา3 เดือน <laughs> แล้วทำใจนิดนึงนะมันยังไม่ค่อยคล่องนะ ส่วนจริงบวกส่วนจินตภาพฮะ โอเคไหม ไอ้ค่า i ที่น้องเรียนเนี่ยมันอยู่ในส่วนที่เรียกว่าจินตภาพนะ แล้วจำนวนเชิงซ้อนส่วนใหญ่ที่ครูเขาจะสอนเขาอยากจะสอนเน้นส่วนตัวนี้ฮะมันถึงเป็นที่มาว่า i ยกกำลังคู่ i ยกกำลังคี่ที่ในแบบฝึกหัดเมื่อกี้นึกออกปะ นะฮะ ส่วนจริงไม่มีปัญหาส่วนจริงเราเรียนแล้วนะแต่ทีนี้ขอพูดเลยไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมีส่วนจริงและส่วนจินตภาพรวมกันเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย นักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาเขียนแบบจำลองส่วนจริงและส่วนจินตภาพเป็นแบบนี้ฮะ ปึ๊บ ซึ่งโรงเรียนน่าจะยังสอนไม่ถึงแต่พี่พูดก่อนเลย ข้างล่างเป็นส่วนจริง ส่วนจริง ข้างบนเป็นส่วนจินตภาพ อันนี้คุ้นๆไหม สมมุติว่าอันนี้3อันนี้2ถ้าเกิดว่าพี่ให้พิกัดนี้ตรงนี้มันก็คือ3แล้วก็2 i ก็ได้ โอเคไหม นี่คือวิธีการแทนจำนวนเชิงซ้อน ในรูปแบบของพิกัดฉากครับ ในรูปแบบของพิกัดฉากโอเคไหมฮะ เดี๋ยวเรียนไปอ่ะมันจะมีเวอร์ชันนี้โผล่ขึ้นมา พอมันมีเวอร์ชันนี้โผล่ขึ้นมา พี่พูดยาวๆไปเลย มันจะเขียนอย่างนี้ออกมาฮะ เป็นเสมือนเวกเตอร์ นะเราเรียนเวกเตอร์แล้วจำได้ป่ะ พอมันเป็นเวกเตอร์ปุ๊บเนี่ย เราสามารถบอกว่าไอเนี่ยเป็นพิกัดเชิงขั้วได้คุ้นๆไหม เชิงขั้ว ภาษาอังกฤษคือ polar system มั้ง พิกัด ระบบเชิงขั้วนะครับ พิกัดเชิงขั้วซึ่งพอเป็นพิกัดเชิงขั้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะมีมุมเซตา แล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรนะ ไซน์คอสอ่ะเป็นคอสกับไซน์อ่ะตรงนี้ก็เป็น r อันนี้อาจจะเป็น r cos เซตากับ r i sin เซตาเป็นพิกัดคู่นี้ แล้วก็จบอยู่ตรงนี้ฮะ เท่านั้นเอง เนี่ยพูดมาประมาณ10นาทีคือจบเรื่องจำนวนเชิงซ้อนแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลคือเขาหนึ่งให้เรารู้จักก่อนว่าจำนวนเชิงซ้อนคืออะไรมันคือส่วนขยายขึ้นมาจากจำนวนจริงนะก็คือตรงนี้ นะส่วนนี้ นะครับ ต่อมาเขาก็ให้เราไปศึกษาเน้นศึกษาส่วนที่ชื่อว่าจินตภาพ เห็นไหมส่วนจินตภาพ ซึ่งเมื่อก่อนนะเราบอกว่าข้างในรู้ติดลบเราคิดไม่ได้เราไม่เคยคิดได้ถูกไหมไม่นิยามถูกไหมฮะหาค่าไม่ได้แต่ต่อไปนี้จะคิดได้แล้วเพราะข้างในรู้ติดลบ1เราเรียกแทนด้วยว่า i หรือว่าจินตค่าจินตภาพนะครับค่าจินตภาพ ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนมันก็เลยแบ่งออกเป็นส่วนจริงและส่วนจินตภาพ นะครับยกตัวอย่างตรงนี้พี่อาจจะบอกว่าเป็นเท่ากับ5บวก 3i เงี้ย ก็คือมีส่วนจริงเป็นเลข5มีส่วนจินตภาพเป็นเลข 3i โอเคไหม ก็เป็นจำนวนแบบหนึ่งนะฮะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อน พอมันมีสภาพที่มีส่วนจริงและส่วนจินตภาพอย่างเงี้ยนักคณิตศาสตร์เขาก็เลยเอามาวาดเป็นกราฟ เขามาเพราะเป็นกราฟแบบส่วนจริงอยู่ข้างล่างส่วนจินตภาพอยู่ข้างบนแล้วก็ใช้พิกัดฉากโอเคไหมใช้พิกัดฉาก นะครับ มันก็สามารถบอกได้ว่า3กับ 2i ก็คือจุดนั้นนะฮะ เสร็จแล้ว3กับ 2i เนี่ยเขาก็ลากเส้นจาก0 0ไปที่ตรงนั้นสภาพคล้ายกับเวกเตอร์ใช่ไหม แล้วก็ ค่าแกน x ก็คือค่า cos ค่าแกน y ก็คือค่า sin แล้วก็แปลงไอ้นี่ให้เป็นพิกัดเชิงขั้ว นะฮะ แล้วก็จะจบที่เนี่ย จำนวนเชิงซ้อนทั้งหมดน่ะจริงๆแล้วเรียนเท่านี้ ที่เหลือคือรายละเอียดของแต่ละส่วนว่ามันมีคุณสมบัติยังไงมันต้องคำนวณยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ จบนะเท่านั้นเอง